สวัสดีครับผม cm Chaiya นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่ตำบลปงตำนะครับอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่ตรงด้านหน้าที่ปรับไถเรียบร้อยนี้นะครับมีวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ก็ด้านข้างก็ติด คลองส่งน้ำนะครับลำเหมืองนะครับ พื้นที่สวยบรรยากาศดีมากนะครับ ก็เหมาะทำ ห้องเช่าห้องพักบ้านพักต่างอากาศหรือบ้านพักอยู่อาศัยได้เลยนะครับ เอกสารเป็นโฉนดนะครับ พื้นที่มีอยู่1ไร่95 ตารางวานะครับต้องการขายยกแปลง 2,200,000 บาทนะครับราคาต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ก็พื้นที่ทางด้านหน้านี้เลยนะครับวิวสวยมากนะครับ ที่ผืนนี้ก็ห่างทางหลวง107เชียงใหม่ฝางก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ธนาคารตลาดสดอะไร แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกร้านกาแฟร้านอาหารอะไร ก็ห่างประมาณ1 กิโลกว่านะครับ ก็เดินทางเข้าออกสะดวกนะครับที่ผืนนี้นะครับ ที่สวยเลยนะครับเมื่อกี้ก็จะเป็นผังของที่ดินนะครับ ก็พื้นที่โดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับ ราคายังต่อรองได้นะครับเอกสารเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ที่ก็ไม่ต้องถมแล้วนะครับตรงที่ปรับไถด้านหน้านะครับน้ำดีดินดีนะครับแถวนี้บรรยากาศดีๆนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร 088-805-3701 นะครับ ID Line CM แล้วก็2 4ตัวละ CM นะครับ ฝากทุกท่านติดตามชม ช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ